มึงอยากลองไหม มึงอยากลองไหมประพจน์ประพัฒน์ ฮะ อยากลองไหม ไม่มีลูกได้เลยนะ อยากลองไหมถ้ากูเข้ากรุงเทพอ่ะ ฮะ คุย เราขึ้นมา นั่นแหละที่มันมาอุดรธานี ดูมันเอา อยากลองไหม ฮะ มึงอย่านะ มึงอย่านะ มึงถอยไปนะเบ้นะมึงถอยไปนะกูบอกไว้ก่อนนะ แม้กระทั่งวุฒิศักดิ์ทวีชัยอ่ะ มึงถอยไปนะ มึงอย่านะกับกูนะ เอ้ยเอาบัตรมึงออกมา กูทำให้เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เนี่ยอ่าแค่นั้น อย่าเรื่องมากนะมึงแค่นั้นแหละ